สวัสดีครับ พบกับเรานะครับ ช่องทำสวนลำไยกับนายชาตรีนะครับ แล้วก็นุชนะครับ วันนี้ผมพามาชมสวนนะครับ ของเราเอง EP 2 นะครับ หลังจากที่เราพ่น รอบที่ 4 รอบที่ 4 นี้หมายความว่าเปิดตาดอก 2 ครั้ง แล้วก็บำรุงดอก 2 ครั้งด้วย 10 5 2 17 และเจอมิเนตเท่านั้นนะครับ 2 ตัวนี้นะครับเป็นหลักๆเลย 4 รอบแล้ว พัฒนาการของดอกหลังจากถ่ายคลิปที่แล้ว 7 วันเป็นยังไงนะครับ ผมพามาชมครับณ7 วันที่แล้วนะนุช มันยังเห็นเป็นใบอ่อนอยู่เลยนะ
ใช่
ใช่และที่เราบอกว่าเดี๋ยวดอกยาวจะขึ้นจะมาณวันนี้ในกล้องเป็นไงนุชเห็นชัดไหม
มันก็ไม่ชัดเหมือนของจริงอะเนาะแต่มันก็
แต่ถามว่า
เห็นอยู่
มันก็ออกมาให้เห็นแล้วนะครับ
ค่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
<laughs> นะครับ ต้นใหญ่ ขนาดนี้นะครับฉีดทางใบ ก็ออกดีเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าต้นใหญ่แล้วฉีดทางใบไม่ได้นะครับสารน่ะถ้าเกิดเราวางแผนดีๆอ่ะเราให้ทางใบอย่างเดียวอ่ะมันก็สามารถควบคุมนะครับให้มันออกดีได้เดี๋ยวผมพาไปดูปู่ลำไยนะครับคือต้นใหญ่จริงๆว่าพัฒนาการของเขาเป็นยังไงนะครับแล้วก็วันนี้ เรามาทำอะไรกันนุช
วันนี้เรามารดน้ำจ้ะ
นะเรามาน้ำวันเว้น2วันนะครับวันเว้น2วันเพราะว่าดอกก็เริ่มพัฒนาแล้วนะครับและที่เราเว้น2วันก็เพราะว่าเหมือนฝนจะตก
จ้ะ
แต่ก็ไม่ตก
ก็เลยต้องมารด
ตามผมมาเลยครับ ตามผมมาเลยดีกว่านะฮะ มุมนี้ครับพี่น้อง มันก็จะเป็น อีกโซนหนึ่งนะครับที่เรายังไม่ได้รดน้ำนะครับ สังเกตดูว่าใบใต้โคนค่อนข้างที่จะร่วงเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมีเครื่องเป่าครับมาเป่า เพื่อที่จะให้มันรดน้ำได้ง่ายนะครับเพราะอนาคตเนี่ยเราต้องหว่านปุ๋ยอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดว่ามันใบหนาขนาดนี้หนึ่งรดน้ำมันไม่ค่อยลงอยู่แล้วสองต้องใช้น้ำปริมาณมากถึงจะลงสามเวลาให้ปุ๋ยเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะได้กินเท่ากันหมดหรือเปล่านะครับ ดูตรงนี้นุช นี่ครับต้นปู่ลำไยต้นปู่ลำไยของเรานะครับอยู่มุมนี้ ทำไมถึงเรียกปู่ลำไยนุช
อ๋อต้นใหญ่มาก
น่าจะต้นใหญ่ที่สุดนะครับลำต้นใหญ่ที่สุดนะฮะนี่ฮะต้นปู่ลำไยของเราแต่บางคนบอกเฮ้ยปู่ลำไยแต่ทำไมไม่สูงก็เพราะว่าเราเปิดกระโดงกลางอยู่ตลอดนะครับ
สูงใหญ่ ตรงนี้แหว่งไปเพราะว่ามันเป็นใบแก้วเนาะ
นะครับแล้วก็ตัดเลย
ตรงนี้เป็นใบแก้ว 2-3 ต้นติดกันตัดออกเลย
ครับ
เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวลาม
ใช่ นี่ฝั่งโซนนี้ก็ดอกออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะได้ใส่ท็อปเอ็นครับโบโลแคลท็อปเอ็น15 2 17นะครับแล้วถ้าเกิดว่าอากาศแรงๆร้อนๆแบบนี้ไม่มีฝนก็ต้องเติมเตอร์มิเนตเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับปู่ลำไยของเรานี่ ต้นนี้ครับปู่ลำไยที่ผมพูดถึง ลำต้นบัลเลอร์เลย แล้วก็รัศมีค่อนข้างที่จะแผ่ออกไปไกลมาก ต้นนี้มีหัวสปริงเกอร์ราวๆ6 ถึง 7หัวเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีเสาไม้ปูนใช้เสาไม้ เสาเขาเรียกอะไรนะนุช
เสาพริกไทย
ไทยค้ำอยู่หลายอันเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีไม้ไผ่ค้ำด้วย แต่ข้อดีของต้นนี้คือกำลังดีลูกใหญ่แน่นอน แต่มันไม่สูงนะฮะ บันไดถึง เพราะว่าเรามีการเปิดกระโดงกลางตลอดนะครับ ต้นนี้มันแผ่มากเลยเนาะ
ค่ะ
น้ำหนักน่าจะประมาณปีนี้น่าจะลุ้น1 ตันนะ เพราะมันเคยได้ทำถึง800 กิโลมาแล้ว
จ้ะ
คือน้ำหนักไม่ใช่น้ำหนัก น้ำหนักอะไรน้ำหนักลูกเนาะ
จ้ะ
น้ำหนักตอนเป็นลูกนะครับ บรรยากาศก็ เขียวสดใส แล้วก็ออกโอเคมากกับแปลงที่2ของเรา แล้วก็อาทิตย์หน้าเราจะทำแปลงที่3เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศแปลงที่3มาฝากนะครับ ว่า ทำกันยังไงบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อเรามาได้เลยนะครับ แล้วก็ไว้ใจเราได้เพราะเราก็คือชาวสวนอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ทำลำไยเหมือนกับท่านนั่นแหละ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางทำสวนลำไยกับนายชาตรี และ สามารถติดตามข้อมูลได้ที่เพจ Facebook นะครับปุ๋ยกิฟฟารีนกับลำไย ผมชาตรีและนุชวราพรลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ